สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนะคลินนะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับเมื่อนี้ครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงที่ประเพณีบุญเหล่าพระยืนนะครับผมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นชมฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดครับผมที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงบริเวณลานเพลินด้านหน้าเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้มี stream live กลุ่มปิดด้วยครับผม EP ที่ 29 บัตรราคา 129 บาทตอนนี้ปักหมุดให้พี่น้องได้ซื้อบัตรจองตั๋วกันแล้วครับผมเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับตอนนี้บ่าวเบิร์ดยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมสาดเสื้อพี่น้องพะยื่นเฮาเต็มสนามแล้วพี่น้องครับผมอีพ่ออีแม่เฮาเอาสาดเอาเสื้อมาปูจับจองมองหาที่นั่งบริเวณด้านหน้าเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมรอชมรอเชียร์รอให้กำลังแรงใจลูกๆหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรคืนนี้คิดว่าคนน่าจะล้นสลามเด้อพี่น้องเด้อมาก่อนนางหนามาสานางหลังครับผมเอาพี่น้องครับผมตอนนี้บรรยากาศบริเวณด้านหน้าเวทีพี่น้องพะยืนเฮากำลังเริ่มทยอยเข้าสู่บริเวณลานเพลินนะครับผมแบบล้นหลามเลยนะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีเฮาได้ 60% แล้วพี่น้องครับกำลังเช็คระบบในส่วนของจอไฟแสงฉากนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับผมประเพณีบุญเหล่าพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นชมฟรีสอดแจ้งมีไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อทักทายพี่น้องทางบ้านครับผมอีพ่ออีแม่ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีเฮาพี่น้อง บรรยากาศด้านหน้าเวทีเรานะครับผมนี่บรรยากาศด้านหน้าเวทีเราพื้นที่บริเวณยังมีพอว่างอยู่นะครับผมด้านหน้าเวทีให้อีพ่ออีแม่เฮาได้ซื้อสาดถือเสื้อออกมาปูจับจองมองหาที่นั่งบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมร้านค้าร้านขายกะไรพี่น้องครับผมแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งไข่ปิ้งนะครับผมปลาหมึกครับพี่น้องเขากีมีเมิดนะครับผมวันนี้มีบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับจะไปในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง OT Energy Ring ขวดละ10 บาท1แพ็ค100 บาทแถมฟรี2ขวดสบู่น้ำฟอเล่นะครับผมล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่น้ำฟอเล่มาพร้อมกับคิวลีนแชมพูกระจลังแคมมณีบองต่อพร้อมเสิร์ฟพี่น้องพายื่นคือเก่าคือเดิมส่งความแซ่บเสิร์ฟความนัวเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับผมมาพร้อมกับเครื่องดื่มเซลลูเลตจอยพร้อมพี่น้องครับผมแก่เมาคางรถบวมพร้อมพี่น้องตอนนี้บูธเฮากำลังเริ่มตั้งได้พี่น้อง กำลังเริ่มตั้งพี่น้องบูธเฮา บูธผู้ให้การสนับสนุนนะครับผมศาสตร์เยอะเลยศาสตร์ตอนนี้กำลังหลายแห้งครับผมพี่น้องมาเด้อพี่น้องพระยืนพี่น้องขอนแก่นเฮาครับผมมาเจอกันนะครับผมที่ประเพณีบุญเหล่าพระยืนนะครับผมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นขึ้นนี่ชมฟรีสอดแจ้งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้แอมหัวสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อครับผมอีพ่ออีแม่เฮาก็มานั่งถ่าเลยพี่น้องนี่ บรรยากาศด้านหน้าเวที เบิร์ดแม่กดไลค์กดแชร์แล้วลูกดูแลสุขภาพด้วยนะคะเอางัวมาได้ใส่บัตรเนี่ย พี่น้องงัว พี่น้อง งัวจังไหนจังแลนรูเขามาบัตรเนี่ย <coughs> ของไผเนาะบัดเนี่ย งัวไผนี่พี่น้อง ไป งัวไผเนาะบัดเนี่ยพี่น้อง แม่นงัวไผล่ะพี่น้อง โอ้ งัวเตือน <laughs> งัวเตือนไปทีงัวจำทางเมียบ่ได้คือไดพี่น้องนี่พี่น้องเฮากำลัง โอ้เคยย่างเสนี่บัดที่นี่แปลกหูแปลกตาเพิ่นพี่น้องเพิ่นอาจจะตื่นเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเสนี่ทุกมือมือนี้มีงานแปลกหูแปลกตาจักหน่อยพี่น้องงัวตื่น งัวตื่นครับผม นี่งัวตื่นเวที นี่อันนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมมาเด้อครับผมมาเด้อพี่น้องตอนนี้พี่ๆกำลังลงรั้วนะครับผมหัวแผงกันหนาเวทีเฮาพี่น้องเพื่อความปลอดภัยของทีมศิลปินเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องหลายคนอาจสิว่าเอ้าบ่าวเบิร์ดไปยังหนาเวที เพิ่นคือมากันเอาหยังเอาแนวมากันให้ลูกเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเองแล้วก็ลูกๆศิลปินเองเด้อพี่น้องเพราะว่าด้านหน้าเวทีเขามีไฟเด้อพี่น้อง บริเวณด้านหน้าเวทีมีไฟนะครับผม วัยรุ่นหนุ่มสาวเฮาเวลาตกกลางคืนมาอยากเตยอยากมวนเสร็จก็มาเกาะเวทีนะครับผมเพื่อที่จะบ่ให้ถือไฟดูดเด้อพี่น้องเนาะก็เลยเอานี่มากันพี่น้องจะเป็นหัวกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ รถลำโพงก็เข้าเทียบท่าแล้วนะครับผมรถลำโพงเข้าเทียบท่าแล้วนี่ไอ้เพิ่นว่าปูสาดพี่น้อง เพิ่นว่าปูสาด <coughs> เพิ่นว่าปูสาดปูเสื้อไว้พี่น้อง นี่ รถลำโพงก็เข้าเทียบท่าแล้วนะครับผมเตรียมที่จะยกขึ้นแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องอ่อนทั่วเบื้องหลังเวทีเมื่อนี้ต้นไม้หลายๆพี่น้องเพราะว่าเล่นอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอกันนะครับผมวันนี้เล่นที่ไหนครับผมเล่นที่ประเพณีบุญเหล่าพระยืนนะครับผมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับผมวันนี้ชมฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีสอดแจ้งครับผมมี stream live กลุ่มปิดด้วยนะแม่ๆจ๋าผู้ใดที่มาบ่หอจอดบ่ถึงครับพี่น้องที่รับชมทางไกลนะครับผมอยากให้กำลังใจลูกๆนะครับผมชมผลงานการแสดงได้บนเวทีรับชมออนไลน์ผ่านไลฟ์กลุ่มปิดจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบัตรราคา129 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องครับผมเดินทางมาหอดจอดถึง EP ที่ 29 แล้วพี่น้องนี่อันนี้จะเป็นรถบอสนกนะครับผมรถบ้านหัวหน้าเฮาพี่น้อง รถบ้านหัวหน้านะครับผมจอดอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็จะเป็นห้านพระรถบัสก็จอดข้างห้านเมื่อนี่หลังห้านเฮากว้างแห้งพี่น้องหลังเวทีติดถนนใหญ่เลยนะครับผมรถพี่ทีมคอนวอยทีมเวทีเฮานี่รถบัสพี่น้องนี่มองจอดรถบัสเฮาก็จอดอยู่ไกลๆกันเลยพี่น้อง นี่ มื้อนี้จองหม่องรถหม่องจอดรถให้หัวหน้านกพร้อมพี่น้อง วันนี้จอดที่วันนี้มื้อนี้บ่าวเบิร์ดจองหม่องจอดรถให้หัวหน้าแล้วพี่น้องนี่จอดตรงนี้นะนี่เด้อโอขี่ขึ้นมานี่เด้อขี่ขึ้นมาแล้วก็โค้งกับเสียบกับรถตรงนั้นล่ะ นี่ เบิ่งทางนี่ นี่นางเอกน้อยเฮาตัวนี้นางเอกน้อย สิเริ่มแต่งหน้าแล้วติลูกทางนี่
โอ้ยยังค่ะทาครีมซึมมาแต่อาบน้ำ
หัวแต่อาบน้ำแล้วเอาก็พี่น้องทางบ้านนะลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่พระยืน
พระยืนนะคะจ้า
มือนี่มีคุ้มปิดพร้อมนะคะ
มีกลุ่มปิดพร้อมค่ะมื้อนี้
129 บาท
ถูกต้องค่ะ
เข้ากลุ่มกันเยอะๆนะคะ หรือใครที่อยู่แถวขอนแก่นแถวพระยืนมาให้กำลังใจ
ใช่ครับวันนี้ชมฟรีด้วย
ชมฟรีเหรอ
ชมฟรีสอดแจ้งเลยลูกมื้อนี้
หน้างานชมฟรีนะ
หนังงานชมฟรีสอดแจ้งนะพี่น้องเด้อ
มาเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะ มาบ่หมอลำหม่องใดครับผม หม่องใดครับประสันมีนี่หม่องใดเนาะบัดนี้เฮาอยู่หม่องใดนี่พี่น้อง เฮาอยู่หม่องใดนี่พี่น้องประเภทนี้บุญเหล่าพระยืนนี่พี่น้องเฮาอยู่หม่องใดพี่น้อง พี่อายไปไหนคะกำลังอาบน้ำครับผมอาบน้ำพักผ่อนเตรียมตัวแต่งหน้าแล้วพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้ด้านบนเวทีกำลังขึ้นจอนะครับผมกำลังขึ้นจอน้องๆทีมแดนเซอร์เฮากำลังจัดชุดพี่น้องเตรียมตัวอาบน้ำกินข้าวแต่งตรงแต่งหน้าเมื่อแรกนี่การแสดงเริ่ม3 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อการแสดงเริ่ม3 ทุ่มครับผมประเพณีบุญเล่าพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับมีไลฟ์สดด้วยหน้างานชมฟรีครับพี่น้อง พี่น้องขอนแก่นครับผมพี่น้องพระยืนอย่าลืมมาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่นหนุ่มหน่อยทางใดพี่น้องตัดผมมาแล้วเป็นเด้
ผมไม่ปุยลุยคืออย่างนี้
ไม่ปุยลุยพี่น้อง
วันนี้งาน ประเพณีบุญเหล่าครับผมอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใช่ พระยืน ครับผม
บ้านคณะดอนเมียง
บ่
นี่บ้านถนน16 โลเลยไปนี่
เอาไกลๆเองบ่
ยังไงครับ
16 โล
แมน พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจผมแรง
ค่ะ
สาวหลายสาวพะยืนหนาละ
ผู้สาวอะไรจิ
แมน
ผู้เบาขายกาแฟก็รอบ่นี่ว่าสิไปยืนไล่ขายกาแฟซอยคนนี้
ไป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 
พี่น้องหลังหานด้านหลังเวทีเฮาอันนี้เป็นเต็นท์พี่ศิลปินนะครับผมเป็นศิลปินเฮากับยูนี่แหละพี่น้อง พี่อายสวยมากค่ะขอบพระ